สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ค่ะ พี่ชันก็ได้เอาต้นคริสต์มาสออกมาแล้วนะคะ
นี่ค่ะ
ตอนแรกอะมันหุบอยู่นะ ตอนนี้พี่ชันก็ได้กางไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวพี่อัญชันจะมาตกแต่งให้ดูนะคะ
อันนี้เดี๋ยวพี่ชันลองเปิดไฟให้ดูนะ
อันนี้เปิดไฟได้ด้วย
แต่ถ้ากดตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะสวยมากๆเลยนะคะ มาตกแต่งกันเลยค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นลูกตุ้มนะคะ
โอเคค่ะ ตกแต่งเลยค่ะ
ก็จะใช้กระดิ่งแขวนตรงนี้นะคะ พี่ชันรอสักครู่นะ นี่
นี่ค่ะ น่ารักมาก
อย่างต่อไปก็จะมาติดของขวัญนะคะ
ค่ะ
ในของขวัญเนี่ยก็จะเป็นโฟมแข็งๆนะคะ ไม่ใช่สกุชชี่นะ แม่มันหลุดอะ
แขวนเลยค่ะ
แขวนตรงนี้ก็เลยกันนะ
แล้วก็จะตกแต่งไปเรื่อยๆนะคะ ตามจินตนาการ
แล้วเราไม่พันไฟก่อนเหรอ
เดี๋ยวค่อยพันที่หลังก็ได้ค่ะ
โอเค นี่ค่ะทุกคนกล่องของขวัญจิ๋วของเราค่ะ กล่องที่สอง นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เราจะแขวนไว้ตรงนี้นะ ทุกคนอันเล็กก็เอาเข้ายาก เยอะมากเลย นี่ก็จะเป็นกองนะคะตีได้ ไม่มีเสียง แต่งกันต่อนะคะ เมื่อกี้พี่ชันนานนิดนึงเพราะว่าไปทำอะไรนะ
กองมันหลุดค่ะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นลูกกวาดนะคะ ปกตินะคะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นปกติตรงนี้ต้องเป็นสีแดงนะคะ นี่ก็จะเป็นสีทองค่ะ นี่เรามาแขวนกันเลย พี่ชันอยากแขวนเหรอ พี่ชันก็ขอแขวนข้างล่างหน่อยก็เลยกันนะ ข้างล่างไม่ค่อยมีของเลยนะคะทุกคน แขวนไว้ตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาติดลุงซานต้ากันเลยค่ะ ตรงที่พี่ชันจะติดนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะทุกคน
<laughs> เอาแขวนค่ะ
มือพี่ชันเลอะอีกแล้วอะ ต้นคริสต์มาส เอ้ย ลุงซานต้า สีเงินนะคะ นี่ค่ะทุกคนอย่างสุดท้ายของเรานะคะ แม่เอาแต่งหมดนี่เลยใช่ไหม เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเลย
ค่ะ
เราจะมาแต่งกันเลย
โอเค ไม่ดันมากเดี๋ยวมันขาดนะลูก
นี่ค่ะทุกคนสีชมพูลูกตุ้มเราเสร็จแล้วนะคะ อย่างต่อไปก็ สี เขียว กันนะคะ เพราะว่าพี่ชันเห็นว่า นี่ค่ะทุกคนสีเขียวก็เสร็จแล้วค่ะ สีกลมกลืนกับต้นคริสต์มาสมากๆเลยนะคะเนี่ย ว้าย ก็สีชมพูเหมือนเดิมเลย เราจะมาแขวนตรงนี้กันนะคะทุกคน ตรงกับลูกตุ้มเดียวเลย เอากับซานต้านี่นะลืมสังเกต งั้นเราไว้ตรงนี้กันละกันนะ พี่ฉันไปหยิบสีต่อไปกันนะ นี่ค่ะทุกคนเข้ามาเลยนะคะ เมื่อกี้พี่ฉันเลือกไปแล้ว สีแดง แล้วไม่ จะติดตรงไหนดีข้างล่างก็เยอะแล้ว ข้างบนชั้นสอง มีแค่สามอย่าง เติมตรงนี้ นี่ก็จะเป็นสีแดง ติดลูกตุ้มเสร็จนะคะ เราก็จะมาทำการติดไฟนะคะ
นี่ค่ะ ต้นคริสต์มาสต้นเล็กของเราในปีแรกปีนี้นะคะ ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ อันนี้ตอนเปิดไฟนะคะ สวยงามมากค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ช่องอัญชัน Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ